ครับ เป็นขบวนรถธรรมดาที่258น้ำตกธนบุรีนะครับ สายฝนนะครับ2:49ครับ นี่ฝนลงเม็ดนะครับหน้าชาวผมพัง กำลังมาครับ อาตอมนะครับ เล่นเครื่องไม้ยังได้ไกลครับ เครื่องแคนนะครับ 4130ครับ ไปแล้วครับ4130ครับเครื่องแคทด้วยไปแล้วครับ259ครับ รถธรรมดาที่259ครับธนบุรีน้ำตกครับ ตอนนี้ 4:22 แล้วนะครับ เครื่องทองลงไปแล้ว อาตอมนะครับน่าจะเป็นอาตอมเครื่องแคทด้วย อาตอมนะครับเครื่องแคทนะครับ อาตอมแน่นอนเพราะว่ามันเป็นหนึ่งแสงไฟเลยนะเครื่องแคท ไม่ใช่แล้ว <laughs> พูดผิด ขออภัยด้วย เครื่องแคท อ๋อต้อมเครื่องแคทนะครับพูดถูกแล้ว4154ไปครับ ต่อไปขบวน90ครับต่อมา4 โมงครับ ขบวน90ครับต่อไปขบวน90นำเที่ยว90ครับกรุงเทพน้ำตกนะครับ น้ำตกกรุงเทพครับ ลงแล้ว ลงหมดแล้ว
ใครไกลขนาด เด็กอะ มันยืนกันจริง กลัวอะไรก็เรียกใกล้ ไอ้คุณเรียกใกล้สัตว์ เราจะลองเอาเหรียญวางไว้บนรางรถไฟ แล้วดูว่าเหรียญไหนมันจะแข็งแรง แต่ไฟข้างหน้ามันแบบ แห้ง ไฟหน้ามันแห้ง
ดีเซลรางครับ มาครับ1237อันท้าย1233แล้ว อู่ทอง